รู้จักพี่พลครั้งแรกนะคะเอ่มจากเพื่อนแนะนำค่ะ คือตอนแรกเนี่ยมันเป็นกลุ่มเรียนแบบเทรดหุ้นเทรด future แล้วแบบเรียนไปเรียนมาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเราโดนมิจฉาชีพหลอก ก็เลยตอนแรกเนี่ยเขาก็สอนฟรีหลังๆเขาก็เก็บเงินแล้วก็ขอบริจาคเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแบบไปเยอะมาก so ตอนหลังจับโปะได้เราก็เลยแบบรวมกลุ่มกันแล้วก็ให้คำแนะนำกันช่วยกันเรียนแล้วมี เพื่อนคนหนึ่งอะค่ะเหมือนเขาจะมีความรู้ค่อนข้างเยอะหน่อยเขาก็แนะนำให้ศึกษา YouTube ของ Trader Overseas เขาก็แบบจริงๆเขาส่งมาหลายคนนะคะแต่แบบพอเราดูแล้วเนี่ยแบบถูกจริตกับพี่พลมากกว่าแบบเขาบอกว่าคนเนี้ยเทรดสั้นอัดหลอตอะไรอย่างนี้ก็เลยได้เริ่มดู YouTube ของพี่พลไงค่ะได้เริ่มติดตาม ติดตามพี่พลทาง Facebook คอยดูแบบหน้าเทรดพี่พลแล้วคอยแกะแบบเฮ้ยอันนี้เราเข้ายังไงอยากเข้าให้ได้แบบเหมือนพี่พลอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเห็นพี่พลไลฟ์บ่อยแล้วก็แบบพี่พลก็จะแบบคอยมาแนะนำหลายๆเรื่องทั้งแบบเทคนิคทั้ง mindset แต่แบบที่สำคัญแล้วก็แบบโดนใจที่สุดเลยอะพี่พลจะย้ำทุกครั้งว่าเทรดยังไงก็ได้ให้ได้เงิน แล้วแบบหน้าเทรดพี่พลก็จะแบบคมมากไม่ แบบเน้นว่าเข้าไวออกไวไม่เน้นถือเน้นเก็บตังค์ ไม่เอาเทพเทรดเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเลยที่สมัครไปแล้วตอนนั้นก็คือแบบต้องยอมรับว่าก็ยังไม่ได้มั่นใจ100%นะคะเพราะว่าเพิ่งโดนคนเก่ามาหมาดๆคือตอนที่ไปปรึกษาคนที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า แน่ใจนะย้ำแล้วย้ำอีกว่าแบบโอนเงินไปแล้วไม่หายนะก็บอกโอ้ไม่หายคือรู้ว่ามันไม่หายแหละเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยได้ไปเรียนก่อนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าตอนที่เราลงไปแล้วเราลงเรียนไปแล้วเราจะได้อะไรกลับมาแค่ไหน แต่มันก็มีแบบหลายปัจจัยอะค่ะที่ทำให้ตัดสินใจเรียนกับพี่พลปัจจัยแรกเลยเนี่ยก็คือแบบมีเพื่อนมาสมัครก่อนหน้าเนี้ยประมาณก็กลุ่มเดียวกันมาเริ่มก่อนประมาณห้าคนแล้วเขาก็บอกโอ้พี่พลมี feedback ดีมากพี่พลสอนดีวิดีโอเยอะแล้วก็แบบมันก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราอะค่ะ ปัจจัยที่สองก็แบบเหมือน น้องคนแรกที่เขามาสมัครเรียนเนี่ยเขาก็จะเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาเพราะเราเคยเทรดมากับเขาใช่ไหมคะเขาก็แบบจะดูมั่นใจขึ้นเยอะมากเขาก็จะวิเคราะห์หน้ากราฟให้ฟังเข้าเร็วเข้าแม่นแล้วแบบเขามาเทรดแป๊บๆเนี้ยเขาบอกไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูวิดีโอต่อคือมาคุยคุยคุยแป๊บเดียว เดี๋ยวไปดูวิดีโอต่อละแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบปัจจัยถัดมานะคะปัจจัยที่สามก็คือมีความประทับใจส่วนตัวด้วยคือเวลาที่ตอนนั้นก็แบบไปเป็น FC พี่พลคอยฟัง YouTube อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วแบบ พอฟังแล้วมันก็แบบ ถูกเหมือนถูกจริตกันอะเหมือนกับพี่พลจะชอบเตือนน้องๆ FC ว่า เวลาพี่พลเตือนเราจะรู้สึกรับรู้ได้ว่าเออคนเนี้ยเขาหวังดีเขาไม่ได้ขายฝัน มันคือคนละเรื่องกับครูที่เราเคยไปเรียนมาอยู่ตอนนั้นนะคะแล้วก็ประทับใจที่พี่พลบอกว่า มันมีคำหนึ่งพี่พลพูดว่าถ้าไม่มีความรู้อะอย่าเทรดนะมันอันตรายเพราะถ้าเราไป gamble เรายังรู้ว่ามันคือ gamble ใช่ป่ะแต่ถ้าเราไปเทรดโดยที่เราไม่มีความรู้เนี่ยเราไม่รู้ตัวนะว่าเรา gamble อยู่มีเท่าไหร่ก็หมด แล้วเราก็เข้าแล้วเราก็มาหลอกตัวเองว่ามันคือการลงทุนแต่มันไม่ใช่มันอันตรายคือแบบเออมันโดนใจมากอะแล้วแบบมีบางคลิปที่ไปดูพี่พลสอนเทคนิคอลใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบ เขาถามมาแบบเป็นคำถามโป้งๆตรงๆเลยนะแล้วพี่พลก็แบบเงียบไปนิดนึงแล้วพี่พลก็บอกว่า อันเนี้ย key แพงนะแต่ฟังดีๆนะ key แพงแล้วพี่พลก็สอนคือแบบเราก็รับรู้ได้ว่าพี่พลแบบ หวังดีอะ อยากให้จริงๆ ส่วนปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้ตัดสินใจเรียนกับพี่พลเนี่ยก็คือแบบตอนนั้นก็คุยกันในกลุ่มเพื่อนว่าเฮ้ยพร้อมยังจะไปเรียนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ พอเพื่อนที่เขาเรียนก่อนหน้าเนี่ยเขาบอกว่าพี่พลจะไม่สอนแล้วนะปีหน้าด้วยปัจจัยของสุขภาพด้วยสุขภาพพี่พลก็เลยโอ๊ยไม่ได้ละเราจะรอพร้อมมันก็ไม่ได้เราต้องเริ่มแล้วก็เลยแบบตัดสินใจเรียนค่ะ ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก่อนที่จะมาเทรดกับพี่พลนี่คือแบบมั่วค่ะ ครูที่พาเทรดเนี่ย คือตอนสอนเขาสอนอย่างหนึ่งนะคะแต่ตอนเอาไปเทรดอะไม่ได้ใช้เลยคือบางทีเห็น shooting star เงี้ยก็ยังถือไม่ออกไม่อะไรคือเราก็มันก็สงสัยแล้วก็ เขาอะจะบอกจุดเทพมาให้ทุกคนตั้งเข้าแบบรับดาบเลยค่ะแล้วก็พาลากไป stop loss 200จุดใครถือไม่ได้ก็พอร์ตแตก แล้วแบบตอนแรกเราก็ไม่รู้ไงว่า stop loss จะเป็น200จุดพอถามก็ไม่บอกแบบงุบงิบงุบงิบพอเวลาได้กำไรเนี่ยถ้าไม่ถึง TP เขาไม่ออกค่ะจนแบบบางทีมันก็กลับมากลายเป็นเสียซึ่งมันเป็นกฎเหล็กของพี่พลว่าถ้ากำไรแล้วห้ามเสีย ซึ่งแบบพี่พลก็จะสอนอยู่ตลอดเวลาแล้วแบบพอเราเจอแบบเนี้ยเราก็พยายามจะ fade ตัวออกมาแล้วก็มาหาสไตล์เทรดของตัวเองคือได้ว่าเทรดสั้นมากคือหนูจะไปรอแบบจุดเด้งอะ ตาม key level ต่างๆอะเด้งได้100เก็บ100เก็บเก็บ แล้ว win rate มันก็ดีมากแต่ด้วยความที่หนูไม่รู้ว่า stop loss มันควรจะตั้งตรงไหนไม่มี stop loss สมมติ10เทรด win มา9ครั้งเสียครั้งเดียวพอร์ตแตกคือจบ game over ก็เลยแบบเออไม่ได้แล้วเราคงต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้ว หลังจากที่ได้ปรับพื้นฐานใหม่กับพี่พลใช่ไหมคะผลลัพธ์ที่เห็นชัดเลยเนี่ยคือเรามีหน้าเทรดแล้วก็แบบถ้า confluence มันมาพร้อมๆกันเนี่ยแบบเอ้ยอันนี้แหละที่ฉันรอเราก็แบบมีความมั่นใจในการเข้าเทรดมากขึ้นแล้วก็แบบมีการเข้าใจในการ money management มากขึ้นผลลัพธ์ที่เห็นเลยตอนทำการบ้านเนี่ยแบบเฮ้ยนี่มันเราจริงเหรอเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมันก็ work นะถ้าเราทำแบบที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบพยายามให้อยู่แบบตรงนั้นให้ได้อะค่ะ แล้วแบบเวลาที่พอเราไปคุยกับเพื่อนใช่ปะทำการบ้านแล้วเทรดแล้ว เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราเข้าเหมือนกันเลยอะ stop loss ก็ที่เดียวกันต่างกันตรงจริตการออกว่าใครแบบอดทนถือได้มากถือทนถืองานหรือจบจบงานเร็วอย่างเงี้ยค่ะก็จะต่างกันแค่ตรงนั้น ความแตกต่างการเรียนกับพี่พลเทียบกับที่อื่นนะคะคือจริงๆแล้วหนูเป็นคน ชอบอ่านหนังสือแล้วอ่านมาเยอะพอแบบโรงเรียนก็คือเรียนมา ก็หลายคลาสเหมือนกันคือไม่ได้มา blank แล้วแบบตอนที่มาเนี่ยวิชาพื้นฐานที่เรียนกับพี่พลเนี่ยคือจริงๆอะรู้เรียนรู้มาหมดแล้วผ่านตาเข้าใจมาหมดแล้วแต่ key คือใช้หาเงินไม่ได้ อย่างสมมติ Sto เงี้ยอ่านหนังสือมาแล้วตัดขึ้นตัดขึ้นซื้อตัดลงขาย แต่ใช้จริงอะมันไม่ได้เงินอะพี่จนแบบเออเอาออกไปดีกว่า indicator นี้แบบไม่ได้ใช้ แล้วแบบอย่าง EMA เอเงี้ยค่ะเป็นศาสตร์แรกๆเลยที่แบบหนูเรียนรู้แล้วหนูก็ชอบด้วยแต่ก็คือเทรดยังไงมันก็ไม่ได้เงินเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ยังไงอะ แล้ว key ในการเรียนกับพี่พลเลยเนี่ยค่ะ มันเหมือนการจับมือเทรดอะการบ้านเยอะมากคือเรียนกับที่อื่นหรือว่าอ่านหนังสือเนี่ยเขาก็แค่สอนสอนเราก็รับรับท่องท่องมาหรืออ่านหนังสือ ก็แบบมันก็โชว์ตัวอย่างแค่รูปหนึ่งสองรูปแล้วก็จบเขาไม่ได้มาแนะนำเราว่าต่อยอดยังไงหรือจะเอาที่เราเรียนเมื่อตะกี้มาใช้ยังไงในสถานการณ์แบบตอนที่เราอยู่หน้าเทรดจริงๆอะ แบบไม่รู้ว่าจะสภาวะตลาดอย่างนี้เราควรจะรอยังไงหรือว่าเก็บตรงไหนได้ แล้วเวลาที่ตรวจการบ้านเนี่ยมันดีมากๆคือพี่พลจะคอยบอกคอยย้ำว่าโอเคอันนี้เราเทรดดีแล้วนะเราเข้าดีแล้วฝึกต่อไปเพิ่มความมั่นใจว่าโอเคที่เราทำมาเรามาถูกทางแล้วนะหรือบางทีเรา overlook ตรงไหนมีจุดบอดตรงไหนที่เรามองข้ามไปอะพี่พลก็จะแบบชี้ได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ย you เห็นหรือเปล่าว่ามันติดต้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เออใช่เราไม่เห็น ก็คือแบบมีคนเหมือนจับมือเทรดมาสอนเรา แล้วพี่พลเนี่ยเวลาสอนพี่พลจะมีความเคารพในความเป็นเทรดเดอร์มีความตัวของตัวเองของนักเรียนนะคะสไตล์การเทรดของแต่ละคนพี่พลจะไม่มาเปลี่ยนนะว่าเออคุณสไตล์นี้มันผิดนะมันไม่ work หรือว่าอะไรส่วนมากพี่พลจะดูว่านักเรียนเนี่ยมาจากแนวไหน background ยังไงพื้นฐานความรู้อาชีพยังไงแล้วพี่พลก็จะแนะนำวิชาของพี่พลอะ ปรับ ให้มันตรงแล้วก็วิธีใช้ให้ตรงกับจริตของนักเรียนหรือว่าวิถีชีวิตของเขาเป็น System Trade เป็น Active เป็น Swing หรือว่าแบบเขาเฝ้ากราฟได้ไหมหรือเขาว่างหรือเขาไม่มีเวลาเขามีเวลาแค่ช่วงไหนพี่พลก็จะแบบแนะนำจากประสบการณ์ตรงของพี่พลนะคะ ก่อนมาเรียนกับพี่พลที่มีปัญหามากๆเลยก็อย่างที่บอกว่าเทรดมาชนะตลอดแบบแพ้ครั้งเดียวจบ game over คือเราไม่รู้จักการวาง stop หรือว่าปัญหา money management เลยแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะ เราก็รู้ตัวเลยว่าเราอะไม่ได้มีหน้าเทรดเราเทรดมั่วๆเราไม่รู้ว่าจุดไหนควรเข้าหรือจุดไหนควร cut อย่างเงี้ยค่ะ เนื้อหาการเรียนการสอนของพี่พลเนี่ยค่ะพี่พลก็จะเริ่มจากปูพื้นฐานก่อนแล้วให้ดูวิดีโอซ้ำสองรอบแล้วก็ค่อยเริ่มทำการบ้าน คือตอนแรกเลยที่เริ่มดูวิดีโออะมีคำถามมากมายก็ไลน์ไปถามพี่พลคำตอบที่ได้ก็คือ ดูวิดีโอให้จบสองรอบ แล้ว แล้วก็แค่นั้นแล้วก็แบบเอ๊ะแล้วทำไมยังคือยังไงแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็กลับไปดูวิดีโอให้จบพอดูต่อไปวิดีโอถัดไปอะ มันมีคำตอบของคำถามที่เราเพิ่งถามเขาไปอยู่ในนั้นนะคะพอดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคำถามมันจะมีคำตอบทีนี้มันเริ่มสนุกมันก็เริ่มดูเอ้ยเออจริงด้วยแล้วก็ดูต่อไปเหมือนติดซีรีส์อะค่ะ ลูกก็บอกว่าวิแม่แฟนใหม่แม่ <laughs> วันนี้แม่ไม่ดูพี่พลเหรอเราก็จะเหมือนแบบติดซีรีส์เกาหลีเรามาติดซีรีส์พี่พลแล้วแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็แบบเออดีมันตอบโจทย์ของเรามาก แล้วก็ พอทุกวิดีโอของพี่พลเนี่ยมันจะมีแบบมี meaning ของมันนะคะแบบพอทุกคนได้ดูวิดีโอพื้นฐานเหมือนกันใช่ไหมคะแต่พอวิดีโอตรวจการบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีคนที่เขาไม่ get ตรงไหนแล้วเขามีคำถามตรงไหนซึ่งส่วนมากอะมันจะมาตรงกับคำถามของเราหรือบางทีเราเข้าใจแต่เราเข้าใจผิดพอพี่พลแบบแก้ให้ตรงนั้น มันการตรวจการบ้านเนี่ยมันก็จะตอบข้อสงสัยของเรา แล้วแบบถ้าเราทำการบ้านไปแล้วเราเวลาทำการบ้านเราจะมีคำถามใหม่ๆให้กับตัวเองแน่นอนเลยอะแล้วพอเราย้อนกลับไปดูวิดีโออีกรอบอะ perspective ของเราที่จะดูวิดีโอนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปอะมันรู้ว่าเราต้องการอะไรจากวิดีโอนั้นเวลาเรากลับไปทบทวนแล้วเพราะประสบการณ์เราก็แบบเปลี่ยนไปด้วยเหมือนเวลาเราอ่านหนังสือแต่ละรอบเราก็ได้อะไรมาไม่เท่ากันเนี้ยค่ะ ส่วนตัวคิดว่าเพียงพอนะคะแต่ผลลัพธ์จะได้แค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยค่ะกับแบบเราทำ back test มากแค่ไหน forward test มากแค่ไหน ที่คิดว่ามีความรู้พอเนี่ยเพราะว่าเออ มันมีความประทับใจอย่างหนึ่งคือเวลามีคำถาม เวลานักเรียนมีคำถามให้กับพี่พลเนี้ยค่ะไม่ว่าจะมาจากศาสตร์ไหนเลยนะพี่พลตอบได้หมด พี่พลแบบเข้าใจคำถามนักเรียนหมดแล้วพี่พลแบบรู้เยอะมากที่พี่พลบอกพี่พลเรียนมาเยอะมากแล้วพี่พลก็ เคยถามพี่พลเคยลองอันนี้ไหมเคยลองอันนั้นไหมพี่พลบอกพี่พลลองแล้วแล้วเหมือนแบบพี่พลอะ consolidate ความรู้ที่มาจากหลายๆศาสตร์แล้วเลือกเอาอันที่มันใช้ง่ายใช้ได้จริงหาเงินง่ายมาถ่ายทอดให้นักเรียนนะคะ คือมันมี คือเวลามีความรู้หลายศาสตร์เนี่ยคนเรียนก็จะงงใช่ป่าวว่า ความรู้มันจะตีกันอะแต่เหมือนพี่พลอะตีกันมาจบแล้วอะแล้วค่อยเอามาให้เรา ทดสอบมาแล้วทดลองมาแล้วอันไหน win rate ดีอันไหนไม่ดีแล้วเขาค่อยเอามาบอกเราอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับหนูนะคะหนูคิดว่าวิดีโอพี่พลอะแบบ เหมือนที่บอกว่ามันมีคำตอบของมันอยู่ในนั้นแล้วมันก็ดีมากแต่ถ้าสำหรับหนูคือ key อะคืออยู่ที่การทำการบ้าน แล้วก็การตรวจการบ้านหนูยังแบบชอบอันนี้มากอยู่กว่ามากกว่าที่อื่นแล้วก็แบบ คือเนื้อหากับคอร์สอื่นๆที่เรียนมานะคะคิดว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานค่ะเพราะว่าพี่พลนะไม่ได้สอนทุกอย่างที่รู้อะแต่สอนทุกอย่างที่ควรรู้และสามารถมานำมาใช้งานได้ คอร์สพี่พล สำหรับหนูเนี้ยวิดีโอที่แตกต่างจากที่อื่นเพราะว่า key ของมันคือการทำการบ้านแล้วก็การตรวจการบ้าน บรรยากาศการเรียนของพี่พลกับพี่พลนะคะคือแบบตื่นเต้นมากคือก่อนเรียนเนี่ยคุยกับที่บ้านก่อนเลยว่าขอเวลามาเรียนนะขอให้เข้าใจขอให้เข้าใจเราแบบเลื่อนทุกนัดตัดทุกอย่างรอบ่ายสองบ่ายสามเพื่อจะนั่งเรียนกับพี่พลเนี่ยค่ะแบบทำกับข้าวรอไว้เลย แล้วก็แบบ พอพอจะเรียนกับพี่พลตื่นเต้นแบบคือจะเจอผู้ชายในฝันแล้วอะแล้วมันในฝันจริงๆนะพี่เพราะว่าดูวิดีโอเยอะมาก ดูจนเอาไปฝันนะว่างก็ดูแล้วแบบยังตามมาในฝันอีก <laughs> แล้วตอนนี้ดูวิดีโอพี่พลเนี่ยเวลาฝันเนี่ยจะฝันแบบสองแบบนะตอนเรียนจะฝันเห็น pullback หาหารูเข้าใน pullback แต่พอเริ่มเรียนเนี่ยได้มาเทรด forward test จริงๆอะจะเห็นแต่แบบหน้างัดอะหน้า W อะค่ะ ไม่ใช่ว่าฝันต่างๆกันไป แล้วก็แบบในคลาสเนี่ยบรรยากาศเพื่อนเพื่อนร่วมคลาสก็จะหลากหลายมาก หนูโชคดีนิดนึงตรงที่หนูมีเพื่อนมาเรียนด้วยมันก็จะแบบ ไม่ขยันไม่ได้แล้วอะคือมันขิงกันอะเขาทำมาเท่านี้เราต้องทำเท่านี้อย่างน้อยเราก็ต้องทำเท่าเพื่อนอะแล้วน้องๆน้องๆหลายคนที่อยู่ในคลาสเดียวกันนะคะคือเขายังเด็กอยู่เลยแล้วเขาก็โชคดีมากที่เขาเริ่มต้นเร็วแล้วเขาก็เจอพี่พลเร็วแล้วมันก็กลายเป็นแบบเราก็กดดันตัวเองด้วยนะว่าเฮ้ยไม่ได้นะน้องมันเด็กเป็นลูกเราได้เลยอะ เราจะไม่ขยันไม่ได้แล้วนะ เนี่ยค่ะแบบบรรยากาศดีแบบน่ารักน้องก็น่ารักทุกคน ถ้าถามนะคะที่เขาชอบแบบมีคำพูดกันว่าเรียนกับพี่พลเนี่ยแล้วเข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นตอบเลยว่าจริง เพราะว่าแบบ ถ้าเข้าแล้วถ้ามันเข้าหน้าเทรดอะมาเลยเข้าแล้วมันพุ่งจบงานเร็ว จริงเลยแล้วพี่พลชอบสอนเสมอว่าแบบไม่ต้องกลัวขายหมูขอให้มีหมูให้ขายบ่อยๆมันคือเป็นแนวคิดที่ดีมากแล้วแบบพี่พลจะบอกว่าทุกครั้งที่เข้าเทรดเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงฉะนั้นเราอะควรจะอยู่ในตลาดให้น้อยจบงานให้เร็วเข้าแล้วให้มันไปจบแล้วก็ออกมา มันจะช่วยจำกัดความเสี่ยงกราฟมันจะไปแค่ไหนปล่อยให้คนอื่นเขาได้กำไรบ้างเราจบเร็วเราได้เงินพอใจ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เรียนจบแล้วจังหวะการเข้าเทรดดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะเมื่อก่อนก็คือจะไปรอจุดเทพรอตาม key level ให้มันเด้งแต่ตอนนี้คือแบบเราก็เลือกที่จะเข้าเทรดได้มั่นใจมากขึ้นรู้จักหนีออกรู้จักปาทิ้ง แบบพี่พลเคยสอนบอกว่าถ้าจะเข้าก็เข้าเลยอย่าลังเลอันเนี้ยมันก็จริงคือแบบทำให้เราแบบ พอเราทำการบ้านแล้วเราเพิ่งเข้าใจว่าพี่พลหมายถึงอะไรค่ะ ถ้าพูดถึงพี่พลนะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกคือตอนที่มาเรียนกับพี่พลเนี่ยไม่ได้มั่นใจ100%นะตอนดูวิดีโอก็ยังแบบมีความสงสัยมากมายคือแบบเอ้ยของจริงหรือเปล่า แบบเป็นมิตรเหมือนที่เราเคยเรียนมาหรือเปล่าหรือแบบ คือคนที่เราเคยเรียนอ่ะเขาสอนได้เพราะเขาไปสอนไปก๊อปปี้วิดีโอมาจาก YouTube แล้วก็เอามาสอนเราอีกต่อหนึ่งพอเราไปเจอวิดีโอที่เหมือนกันเด๊ะมันก็แบบโอ๊ยอะไรเนี่ยสอนอะไรมา แต่ที่มาเปลี่ยนทัศนคติและความมั่นใจกับพี่พลเลยคือแบบพี่พลรู้ทุกศาสตร์อะใครถามอะไรมาตอบได้หมดแบบเฮ้ยของจริงอะคือเขาเรียนมาแล้วแล้ววิชาที่พี่พลสอนเนี่ยพี่พลไม่ได้สอนแค่วิชาความรู้อะพี่พลใส่ประสบการณ์การรวมแบบใส่ประสบการณ์ของพี่พลอะรวมมาเป็นความรู้ให้เราด้วยเหมือนพี่พลให้เครื่องมือหากินมาแต่ไม่ได้ให้แค่เครื่องมืออย่างเดียวจับมือใช้ด้วยแบบมันยิ่งกว่าเมนวลที่ให้มาอีกอะคือมาสอนด้วยว่าใช้ยังไง แล้วเวลาที่พี่พลสอนเนี่ยเราก็สามารถแบบรับรู้ได้เลยว่าเขาอยากให้เราเอาไปใช้ได้จริงอะเป้าหมายการสอนของเขาคือแบบ เอาไปใช้เอาท่าไหนไปใช้ก็ได้แต่ต้องหากินได้ ส่วนตัวเลยแบบเคยเรียนกับอาจารย์ YouTube ใส่สูทแบบดังเลยท่านหนึ่งใน YouTube อะค่ะแบบ Great King เขาก็เป็นวิดีโอเหมือนกันมีคลาสสดด้วยแต่ความแตกต่างระหว่างอาจารย์คนอื่นที่เราไปเรียนมาเลยนะคะคือเวลาเราถามอะไรเขาอะ คำตอบที่ได้คือไปลองคลาสหน้า ลองไปลองคลาสนี้สิจะมีคำตอบแต่พี่บัวน่ะไม่มีเลยนะวิดีโอที่ให้มาคือจบ อยากรู้อะไรถามเพิ่มได้ตอบได้ตอบ แล้วแบบคือ กลายเป็นแบบ ที่เราเคยเรียนอ่ะมันกลายเป็นธุรกิจไปหมดเลยแต่สำหรับการที่เรามาเรียนกับพี่พลนะรู้สึกว่าไม่ใช่มันคือเขาอยากให้จริงๆ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะมาเรียนกับพี่พลนะคะ คือสำหรับตัวหนูเองอะหนูกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งเลยที่เรียนกับพี่พลแล้วแบบเราก็คุยกัน คำตอบคือแบบพี่พลเหมือนกับจิ๊กซอว์อันสุดท้ายอะที่เราหา มีน้องคนหนึ่งเขาบอกมาแล้วทุกคนก็แบบเออใช่คือมันเป็น key ที่เราสามารถทำให้เรา ทำมาหากินได้อะและแนะนำให้ลองไปดู YouTube พี่พลก่อนก็ได้เพราะว่าพี่พลอะก็ตั้งใจสอนจริงๆถ้ารู้สึกว่าจริตตรงกันถ้าชอบอะก็เริ่มเลย เหมือนกับที่พี่พลชอบพูดว่าถ้าต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่างอะวิธีการมันก็ต้องแตกต่าง ฉะนั้นถ้าตัดสินใจแล้วก็ส่วนตัวนะคะจะแนะนำเพื่อนสนิททุกคนเลยถ้าใครอยากเริ่มเรียนให้มาเรียนกับพี่พลเพราะเราแบบมั่นใจว่าเราได้อะไรที่คุ้มค่าจริงๆ คือสำหรับคนที่ก๊อปปี้วิชาพี่พลไปสอนนะคะคือจริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของนักเรียนว่าใครอยากเรียนแบบไหนจริตเขาชอบแบบไหนแต่ส่วนตัวเนี่ย เรียนกับพี่พลไม่ได้เรียนแค่วิชาค่ะแต่ key เลยคือเรียนรู้ประสบการณ์เรียนรู้ความผิดพลาดเรียนรู้ pathway ของพี่พล แล้วพี่พลแบบเริ่มสอนมาประมาณ2 ปีอย่างเงี้ยแต่พี่พลเอาวิชาเอาประสบการณ์20 ปีมาสอนแสดงว่าคนที่ก๊อปของพี่พลไปอ่ะมีประสบการณ์ไม่เกิน2 ปี ก็แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลว่าเขาจะเลือกแบบไหนค่ะ สำหรับอยากจะฝากถึงรุ่นน้องนะคะที่สมัครเรียนแล้วและได้วิดีโอแล้ว อย่าเอ้อระเหยค่ะได้วิดีโอแล้วรีบดูตั้งแต่วันแรกเลยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะคะอย่าชะล่าใจ <laughs> มันมีชุดสองและเอกสารหน้าเทรดเพื่อนๆตามมาอีกมากมายคือมันเหมือนดูว่าเราจะมีเวลาเยอะนะ2-3 เดือนกว่าจะเริ่มคลาสจริงๆแต่มันไม่ใช่ค่ะคุณกำลังโดนหลอกคือวิดีโอมันโคตรเยอะเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้หรือมีใครมาตะโกนบอกอะแบบจะเริ่มดูวิดีโอตั้งแต่วันแรกเลยอะเพราะว่าแบบเราจะได้มีเวลาทำการบ้านแล้วกลับไปทบทวนวิดีโอถ้าคุณเริ่มต้นเร็วอะเหมือนคุณออกตัววิ่งก่อนคนอื่นอะแล้วถึงเวลาพอทำการบ้านแล้วเราก็จะแบบสบายกว่าชาวบ้านเขา